เก้าสุภัสสราโพสต์ภาพตัวเองนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล พร้อมข้อความขอโทษกองถ่ายหนังและทีมงาน เนื่องจากเกิดอาการวูบกลางกองถ่ายทำเอาแฟนคลับตกใจแห่ให้กำลังใจกันยกใหญ่ เก้าสุภัสสราวูบกลางกอง โพสต์ภาพแอดมิทนอนโรงพยาบาลแฟนคลับแห่ให้กำลังใจ เก้าสุภัสสราวูบกลางกองถ่ายหนัง เก้าสุภัสสราโพสต์ภาพตัวเองนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล พร้อมข้อความขอโทษกองถ่ายหนังและทีมงาน เนื่องจากเกิดอาการวูบกลางกองถ่าย เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจให้กับแฟนๆและเพื่อนดาราที่แห่กันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ มุมมองของชาวเน็ต อาจเป็นไปได้ว่าเก้าสุภัสสราอาจจะทำงานหนักเกินไปจนร่างกายไม่ไหวหรืออาจจะมีโรคประจำตัวที่กำเริบ ความเป็นห่วงของแฟนๆและเพื่อนดารา แฟนๆและเพื่อนดาราจำนวนมากแสดงความห่วงใยต่อเก้าสุภัสสราผ่านคอมเมนต์ใต้โพสต์ หลายคนส่งกำลังใจและขอให้เก้าสุภัสสราหายเร็วๆ มุมมองของชาวเน็ต อาจเป็นไปได้ว่าเก้าสุภัสสราอาจจะถูกวางยาจากคู่แข่งในวงการบันเทิง ความแข็งแกร่งของเก้าสุภัสสรา แม้จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเก้าสุภัสสราก็ยังคงแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง เธอขอโทษกองถ่ายหนังและทีมงานพร้อมกับบอกว่าจะดูแลสุขภาพและกลับไปทำงานอย่างเต็มที่ มุมมองของชาวเน็ตเก้าสุภัสสราอาจจะใช้วิธีการนี้เพื่อสร้างกระแสข่าวให้กับตัวเอง